สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2564 นั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณคือชาวธาตุลมค่ะ มาอธิษฐานไพ่พร้อมกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และจักรวาลนะคะ เปิดดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำวันที่ 16-31 มีนาคม 2564 ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในอดีตที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันนะ อนาคตรวมถึงคำแนะนำด้วยนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2564 จะเป็นอย่างไร ขอไพ่ทาโร่ช่วยบอกคำทำนายออกมาได้อย่างแม่นยำนะคะ โอเค มาดูกันค่ะในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างนะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ 9 เหรียญค่ะ และเป็นไพ่7ดาบนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้คุยกับชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่างอยู่นะ เป็นคู่กันก็จริงนะคะสำหรับคนมีคู่แล้ว เป็นคู่กันก็จริง แต่ต่างคนต่าง หันหลังให้กันอะนะ นะคะ ต่างคนคือเป็นคู่กันก็จริง แต่ว่าในสถานะการเป็นคู่กันอะตัวคุณกลับรู้สึกว่าตัวเราเหมือนเป็นคนโสดเลยนะคะ ไม่มีการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ไม่มีการมองอนาคตร่วมกันนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะคะ ไพ่ใบสรุปได้เป็นไพ่ 7ดาบค่ะ เหมือนกับบางครั้งบางทีตัวคุณและตัวเขาเหมือนกับต่างคนก็ต่างระแวงซึ่งกันและกันนะคะว่าเฮ้ย เขาก็ระแวงว่าคุณอะ ไปมีคนอื่นหรือเปล่า คุณก็ระแวงว่าเขาอะ บอกอ้างว่าทำงานแต่สุดท้ายแล้วทำงานจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่ความสัมพันธ์มันไม่กระชับ ความสัมพันธ์ไม่แน่นแฟ้นนะคะ ความสัมพันธ์แบบมีคู่แต่ก็เหมือนโสดอะไรประมาณนี้ มันทำให้เกิดการ ระแวงซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดการแบบ มีความรู้สึก วิตกกังวลนะคะในความสัมพันธ์นี้ด้วยนั่นเองนะคะ ทั้งที่ความจริงแล้วอะค่ะ มันไม่ได้มีนะคะ สถานการณ์ของรักสามเศร้าเลยนะคะ แต่มันไม่มองว่าน่าจะเป็นตัวคุณและตัวเขาต่างคนต่างระแวงซึ่งกันและกันซะมากกว่า ทั้งที่ความจริงแล้วอะเปลี่ยนจากความระแวงมาเป็นความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มันจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สถานการณ์แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงเดือน ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะคะ 2564 จะเป็นอย่างไรค่ะ10ถ้วยค่ะ บางคนแต่งงานกันแล้วเนาะ เป็นครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่กันแล้วนะคะ Empress ค่ะ ก็อย่างที่ไม่บอกค่ะ เหมือนกับต่างคนก็ต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ไพ่8ดาบ สถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็น8ดาบนะคะ ก็ เหมือนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมองไม่เห็นแล้วว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง ได้แต่ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี เป็นพ่อเป็นแม่ก็ทำแค่หน้าที่พ่อหน้าที่แม่นะคะ ในเรื่องราวของความรักก็ไม่หวานกันแล้วนะคะ ไม่โฟกัสกันแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่4ไม้เท้า แต่ก็ยังมีความมั่นคงในเรื่องราวของครอบครัวอยู่นะคะไพ่ของครอบครัวขึ้นมาชัดเจนนะคะ ไพ่10ถ้วย ไพ่4ไม้เท้านะคะ และไพ่ Empress เนาะ คุณยังเป็น Empress ของเขา เขายังเป็น Empress ของคุณนะคะ ยังเป็นคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปในทุกๆวัน บางคนอาจจะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าต้องอยู่เพื่อ ครอบครัว อยู่เพื่อลูก อยู่เพื่อฐานะหน้าที่การงาน อยู่เพื่อธุรกิจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ในเรื่องราวของหัวใจนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ในแง่ของคนรักคู่รัก สถานการณ์เป็นไพ่8ดาบนะคะ ค่อนข้างที่จะมองไม่ออกแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นไปยังไง ได้แต่ ทำหน้าที่ของตัวเองไปวันๆ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงนะคะ ในเรื่องราวของครอบครัว เพื่อที่จะให้คนอื่นมองเข้ามาเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ เป็นครอบครัวที่มีความสุขนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีใครรับรู้ว่าในหัวใจของคุณนะคะห่อเหี่ยวแห้งเหี่ยวขนาดไหนนะคะ เนาะก็จะประมาณนี้นะคะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะขอดูเอาคำค่ะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ ใบที่2ได้เป็นไพ่6ดาบ มีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆนะคะในความสัมพันธ์แต่ก็ยากลำบากเหลือเกินที่จะแก้ไขนะคะ6ถ้วยค่ะเอาขอโทษค่ะ8ถ้วยค่ะ และไพ่สรุปได้เป็นไพ่9ไม่9เหรียญขอโทษค่ะ9ดาบนะคะ เอาคำ Strength นะคะ6ดาบ8ถ้วยและ9ดาบนะคะ แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในส่วนของ outcome นะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้แน่นอนมันมีปัญหาอยู่ตรงนั้นนะคะตัวคุณอาจจะพยายามแก้แล้วหลายๆ ครั้งแต่ มันก็เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่ตัวคุณละทิ้งก็คือความสัมพันธ์ก็คือความรักนะคะคุณเหนื่อยที่จะแก้ไข คุณเหนื่อยที่จะพยายามต่อไปคุณอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ก็จริง แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ความรักหัวใจของคุณคุณรักษาไม่ได้คุณเลือกที่จะเดินออกมาแล้วปล่อยให้นะคะ ความสัมพันธ์มันติดค้างอยู่ตรงนั้นปัญหามันอยู่ตรงนั้นไม่แก้แล้วแต่เลือกที่จะ คงความเป็นครอบครัวนี้ไว้ต่อไป นะคะถึงแม้ว่าคุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แต่การที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักแล้วแต่ความสัมพันธ์ที่ยังเป็นครอบครัวยังเป็นพ่อยังเป็นแม่นะคะยังคงอยู่นะคะไพ่8ถ้วยเข้ามาบอกว่า ถ้วยทั้ง8ใบมันยังคงตั้งอยู่มันไม่ได้ล้มเลยดังนั้น ตัวคุณและตัวเขาอาจจะมีการ ตกลงกันแล้วแหละว่านะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของเราในเชิงคนรักมันจะจบลงมันจะต้องเดินมามันจะต้องเดินออกจากสถานะนั้นแล้วแต่สถานะความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะการที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวมันจะยังคงอยู่นะคะก็หมายมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเครียดกับสถานะความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็คงจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหนนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ10 ดาบ เห็นไหมคะว่าความสัมพันธ์เชิงคนรักมันอาจจะต้องจบลงแล้วจริงๆนะคะ เดวิลค่ะ แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาด อย่างที่บอกค่ะ ตัดกันไม่ขาดอาจจะเป็นภาระ หน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ความเป็นพ่อความเป็นแม่ หรือแม้แต่กระทั่งธุรกิจที่มีร่วมกันนะคะ จะต้องดำเนินต่อไปเนาะ แฮงแมนค่ะ ออกจากกันไม่ได้จริงๆนะคะ ยังจะต้องคงความเป็นครอบครัว คงความเป็นพ่อเป็นแม่ สถานะแบบนี้เอาไว้นะคะ จะยังไม่ไปไหนนะคะ ถึงแม้ว่าความรักมันได้จบลงไปแล้วนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถ้วยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลง ในกรณีคนรัก แต่เราสามารถเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ เขาเรียกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดให้กันไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ